จะพาไปเที่ยวในเมืองกันนะทุกคน พายุหิมะเข้าสองวันก็สภาพจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่บนรถเมล์ แต่ว่าที่มัน โทรศัพท์อาจจะไม่นิ่งเพราะว่า คลื่นตรงที่ถนนรถวิ่งมันเป็นหิมะ พอมัน พอมันแข็งแล้วมันมาละลายอีกทีหนึ่งแล้วมันมาแข็งอีกทีหนึ่ง เวลารถวิ่งมันก็จะวิ่งลำบากนิดหนึ่งนะทุกคน อันนี้เป็นสภาพอากาศในประเทศฟินแลนด์ค่ะ วันนี้ลบสามนะจ๊ะลบสาม ลบสามองศา ลมก็สิมาจั่งซี้ตลอด แล้วก็สิเป็นหิมะปลิวบางๆเม็ดน้อยๆแต่ว่าหาก แต่ว่าก็ ก็หนาวทุกคนหนาว หนาวนำลมนี่แหละ ปกติถ้าหิมะตกก็สิบ่ ถามว่าหนาวบ่หนาวอยู่แต่ว่าก็บ่หนาว แต่เผอิญว่า อ่า ลมมันมีลมมานำเนาะ ลมมานำ อันนี้อยู่เทิงรถเมล์เด้อทุกคน การสินั่งรถเมล์ไปตัดไหมที่มือเนาะ อ่า ได้ผ่ามือมาเจ็ดมื้อ เจ็ดกว่ามื้อนี่ล่ะ ที่เขาให้นัดไปตัดไหมก่อนเนาะ ตัดไหมเสร็จแล้วก็อยู่นี่จักสองสามมื้อแล้วก็สิกลับเมืองไทยค่ะ กลับเมืองไทยกลับบ้านเราเนาะ นี่ค่ะคือให้เบิ่งว่าหิมะมันหลายอีหลี ขนาดมันตกมาแค่คืน คืนหนึ่งเนาะ คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งเนาะ มันสิมาแบบหลายแบบนี้แหละทุกคน บ่ได้ลงคลิปโดนหรือว่าก็บ่ได้ถ่ายทอดสดโดนแล้ว เพราะว่าก็หนักไปทางเฮ็ดงานเนาะทุกคน หนักไปทางเฮ็ดงานก็บ่ได้เข้ามาไลฟ์สดหรือว่ามาพบปะเพื่อนเพื่อนอิหยังเลย เฮ็ด เฮ็ดบ้านแดงนี่ก็มาโดนหลายปีแล้วทุกคน แต่ว่าก็เหมือนกับว่าปล่อยทิ้งไปสักพักหนึ่งบ่ค่อยได้สนใจ ลงมั่งบ่ลงมั่ง ลงมั่งบ่ลงมั่งค่ะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นตรงที่เขาก่อสร้างทุกคน ก่อสร้างก็ประมาณว่า เขา เขาก็ยังก่อสร้างเดะ เบิ่งรถขนของเขาก็ยังก่อสร้างทุกคน คือเขาก็จะก่อสร้าง จนกว่าแบบมันสิแบบติดลบหลายหลายยี่สิบสามสิบนี่เขาก็สิบ่เฮ็ดงานแล้วค่ะทุกคน แต่พวกที่เฮ็ดงานจั่งซี้เขาได้เงินหลายเดะ เขาได้เงินหลายเพราะว่า เขาได้ค่าหนาวนำเนาะ พู้นเขาก่อสร้างเสื้อเขียวเขียวค่ะทุกคน ก่อสร้างยกนั่นยกนี่เก็บของ ตอนนี้ถามว่าติดลบบ่ ติดลบสามค่ะทุกคน ติดลบสาม อือ เขาก่อสร้างค่ะทุกคน คันไผอยากได้ผัวรวยนี่เขาว่าให้เอาผัวก่อสร้าง พี่กาญก็บ่รู้เนาะ บ่ได้ อั่น บ่ได้ บ่ได้ถามก่อนว่าเจ้าเฮ็ดก่อสร้างบ่นะ <chuckles> นี่ค่ะ บรรยากาศฟินแลนด์เนาะ ฟินแลนด์ ฟินแลนด์ ดินแดนแห่ง เขาเอิ้นหยังล่ะ มันสิมี อั่น เขาเอิ้นอิหยัง กะ ก็ลืม ดินแดนแห่งหิมะก็แม่น ดินแดนแห่ง เขาเอิ้นหยัง ที่มันท้องฟ้าเป็นสีเขียวลืมไปแล้วทุกคน ลืมไปเบิดแล้ว สมองก็บ่ค่อยดีเนาะ เบิ่งเด้อ อาจสิบ่ได้ทักทายสวัสดีหนึ่งล้านท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามารับชม พี่การก็อยากให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆดอกว่า อั่น หิมะมันตก อั่น เบิ่งนี่สถานที่ก่อสร้างเขาก็สิก่อสร้างกันแบบหนาวๆนี่แหละทุกคน เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเขาเจ้าเด้อ แต่เราอยู่แป๊บเดียวเราก็สิบ่ไหวแล้วเนาะ มือแข็งแล้ว คางกระต่ายสั่น แต่เขาก็เฮ็ดงานได้นะคะ รถจกก็จกไปเรื่อยๆค่ะทุกคน คือเขาสิเฮ็ดจนกว่ามันสิติดลบประมาณยี่สิบสามสิบเขาสิหยุด เพราะว่าคันติดลบขนาดนั้นเขาสิบ่สามารถขุดได้เนาะ กล้องอาจสิสั่นแหน่หน่อยหนึ่งเด้อ เพราะว่าการอยู่เทิงรถเมล์เนาะ อยู่เทิงรถเมล์ การก็อยากให้หมู่เบิ่งเนาะว่า อยู่จั่งใด อยู่ต่างประเทศ อยู่แนวใดเนาะ เป็นหยังจั่งมาอยู่ทรมานทรกรรมเจ้าของแท้ มันก็บ่ทรมานปานใดทุกคน มาอยู่ใหม่ใหม่เราอาจสิบ่คุ้นชิน แต่ว่าพี่การเป็นคนมัก มักในความเย็น การบ่มักร้อนว่าซั้นเถาะ ร้อนนี่ความดันสิขึ้น บัดพอมาอยู่นี่แล้ว ความดันขึ้นนั้นหายไปแล้วทุกคน ความดันสูงน่ะหาย กลายมาเป็นความดันต่ำแทน เพราะว่าอากาศมันเย็น สวัสดีขอบคุณสามล้านท่านผู้ชม พี่การบ่เห็นเด้ว่าผู้ใดมาเบิ่งเนาะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆพามาเบิ่งบรรยากาศฟินแลนด์ค่ะ ขณะนี้ อ่า ลบสามองศา คือว่าเป็นหยังคือพานั่งรถสั่นงึกงักแท้ลายตา คือจะพานั่งรถเมล์ทุกคน นั่งรถเมล์สิพาไปตัดไหมอยู่มือ ผ่าตัดมาแล้ว พักมา มื้อนี้เขาสินัดไปตัดไหม ขอบคุณสี่ล้านท่านผู้ชม ดีใจจังเลย ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะทุกคน เดี๋ยวพี่การจะเข้าไปเยี่ยมชมบ้านเนาะ พี่การบ่ได้ลงคลิปโดนโดนแล้ว บัดนี้อยู่บ้านซื่อๆบ่มีแนวเฮ็ด ก็คิดฮอดเพื่อนก็เข้าไปเบิ่ง YouTube ผู้นั้นผู้นี้เนาะ ก็คิดอยากเฮ็ดขึ้นมาเดะ นี่ล่ะบรรยากาศทุกคน เป็นหยังจั่งมาอยู่นี่ มีคนเพิ่นถามมาเนาะ ก็มาแต่งงานกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็พามาอยู่ มาหาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานความสะอาดนั่นล่ะค่ะทุกคน ก็เฮ็ดงานทำความสะอาดล้างส้วมล้างหยังนั่นล่ะค่ะ แต่ถามว่าค่าแรงเขาก็ดีกว่าอยู่บ้านเรา ก็พอได้ พอได้จุนเจือครอบครัว พอได้ต่อเติมบ้านนิดนิดหน่อยหน่อย เฮ็ดไปประสาผู้เฒ่าทุกคน เบิ่งประเทศประเทศเขาเจ้าสิเป็นแบบ จั่งใดล่ะฮอดหน้านี้มาเดือนเดียวเริ่มเดือนนั้น กันเริ่มเดือนตุลานี่ใบไม้มันจะโลนออกเบิดเดะทุกคน ใบไม้น่ะสิโลนออกหมดอันนี้เป็นจอมอนิเตอร์ว่าอีกจักนาทีรถสิมาฮอดเนาะเห็นบ่ตอนนี้เราขี่สายแปดค่ะทุกคน มันก็สิบอกเลยล่ะ บอกเวลาเลยเราบ่ต้องมายืนรอให้เสียเวลาว่ารถสิมาหรือบ่มาเนาะ คือแบบ แต่ก่อนนี่บ่รู้เนาะมันสิมีจอให้เบิ่งแบบนี้สิบอกว่าอีกห้านาทีรถสายนี้จะมาถึงจั่งซี้เราก็สามารถ ออกมาให้ตรงเวลาได้ทุกคนบ่ต้องมายืนรอให้หนาวขาแข็งเนาะ ประเทศเขาเจ้าส่วนมากสิบ่ค่อยซื้อบ้านอยู่เด้อทุกคน เขาเจ้าสิอยู่แบบว่า เช่า เช่า เช่าคอนโดเช่าอิหยังซี้แม้กระทั่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่ที่พี่กาญอยู่นำเลาซุมื้อนี้ พี่กาญก็ เลาบ่มีบ้านเดะ ใหม่ใหม่แรกแรกที่ที่รู้จักกับเลาน่ะ พี่กาญบ่รู้ว่าเลาบ่มีบ้านเดะ กาญบ่รู้ว่าเลาเช่าบ้านอยู่เนาะ พอมาถึงได้รู้เนาะขอบคุณสามล้านท่านผู้ชมค่ะ อ่า คือพี่กาญบ่รู้ว่าฝรั่งฝรั่งเขาบ่ค่อยสิซื้อบ้านอยู่ มันเสียภาษีหลาย มันค่านั้นค่านี้มันหลายแรงค่า สารพัด บัดนี้ก็เช่าอยู่ พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่ที่พี่กาญมาอยู่นำเลาเลาก็เช่าค่ะทุกคน เลาเช่าอยู่พอพี่กาญมาฮอดพี่กาญอ้าว อั่นเราก็ อือใบที่เลาส่งเป็นจดหมายเชิญไปตอนแต่งงานเนาะ มันสิเขียนว่าอั่นฉันมีบ้านสองหลังพะนะ อั่นเราก็เข้าใจป๊าดพ่อใหญ่คือสิรวยคักแท้เนาะคิดว่าเลารวยนะมันบ่แม่นทุกคนบัดเรามาฮอดแล้วเนาะโอ้เลาเช่าบ้านอยู่แต่บ้านสองหลังที่เขาพูดถึงนั่นคือเขาจะทำ เลาเช่าเอ่อ มันเป็นคล้ายคล้าย บ้านเราก็สิเอิ้นว่าทาวน์โฮม ทาวน์โฮมน้อยน้อยชั้นเดียวแล้วก็ อ่า แล้วก็ มีมีห้องมีบ้านเก็บของหลังน้อยน้อยปลูกติดกันกับกับทาวน์โฮมที่อยู่จั่งซี้นะเลาก็เขียนในใบเชิญเราว่าอุ๊ยขอบคุณห้าล้านท่านผู้ชม พารับชมบรรยากาศที่ประเทศฟินแลนด์นะคะบรรยากาศตอนนี้สามองศาลบสามองศาเนาะหิมะตกมามื้อสองมื้อก็เป็นสภาพแบบนี้เลยค่ะมาแบบหนักมาแบบท่วมเนาะค่ะทุกคนอุ๊ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ใดน้อเข้ามาพี่การสิบ่เห็นเด้อผู้ใด เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เด้อพี่การก็สิไปเที่ยวหาอยู่บ้านเนาะ คือ คือพ่อใหญ่เลามีจดหมายเชิญมาเอ้าต้นอิหยังคือมาเป็นปุ่มๆไว้จั่งซั้นเนาะสิว่ารังนกก็บ่แม่นเดะทุกคน บ่รู้คือกัน อยู่ประเทศอันนี้มันก็สิใบไม้ร่นจั่งซี้ล่ะทุกคน ใบไม้ก็สิหล่นสิขูออกมาฮอดยามพู้นเดือนมีนาเมษาใบไม้ก็สิป่งเดะ ใบไม้ก็สิป่งออกมา อื คือบ่รู้ว่า บ่รู้ว่าเขาเจ้าอยู่กันแบบเช่า ประเทศอันนี้เขาเจ้าอยู่กันแบบเช่าอยู่ทุกคน เช่าอยู่ส่วนหลายเนาะ ก็บ่แม่นว่าหมดทุกคนเดะ เช่าอยู่ส่วนหลาย เช่าอยู่ส่วนหลายแล้วก็ พ่อใหญ่เลาอยู่คนเดียว เลาอยู่คนเดียวอยู่กับหมาสองตัว บัดนี้เลาก็เขียนจดหมายเชิญไปหาเราตอนที่ว่าเลาสิเชิญเรามาเที่ยวเนาะ เลาก็เขียนบรรยายเนาะว่าเลามีอิหยังแหน่ เลาเฮ็ดอิหยังอยู่ เลาทำงานอิหยังซี้เนาะ เลาก็เชิญมาเที่ยว มาเที่ยวพ่อใหญ่นั่นตอนที่คบกันน่ะ เลาจักปี ตอนนี้เลาเจ็ดสิบเนาะ ตอนนั้นเลาหกสิบห้าทุกคน ตอนนั้นเลาหกสิบห้าปี ตอนเลาเชิญมาเที่ยวน่ะหกสิบห้าปี ก็คือเลาก็ยังทำงาน เลาเป็น อ่า อ่า ผู้ช่วยพยาบาลแบบดูแลคนไข้ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดในโรงบาล เขาสิเป็นแบบว่าคล้ายคล้ายว่าบ้านพักคนชรา แล้วก็ไปเฮ็ดงานแบบนั้นทุกคน คือตอนนี้ก็คือพ่อใหญ่นั่นอายุเจ็ดสิบปีแล้ว เลา เลาอยู่ในวัยเกษียณแล้วค่ะทุกคน วัยเกษียณแต่เลาคือเลาบ่ได้หยุดเฮ็ดงานเดะ อยู่ที่นี่เขา เขาเปิดเสรีให้คนสำหรับอยากเฮ็ดงาน ถึงแม้คุณจะเกษียณแล้วคุณก็สามารถเฮ็ดงานได้ว่าแต่คุณมีแรงเนาะ ว่าแต่คุณมีแรงเฮ็ดงานเขาก็สิรับคุณเฮ็ดงาน พ่อใหญ่เลาไปเฮ็ดงานแบบว่า อ่า ดูแล ดูแลคนป่วยรถเข็นเนาะ ดูแลคนป่วยรถเข็นตามบ้านจั่งซี้นะ เลาก็ไปดูแลจันทร์ถึงศุกร์ อีกเจ้าหนึ่ง เสาร์อาทิตย์ก็อีกเจ้าหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยเจ้านายเลานั่นเสียชีวิตไปแล้วหว่าง อ่า ต้นเดือน ต้นเดือนที่แล้วเนาะ ก็เหลือแค่เจ้านายอีกคนหนึ่งที่เป็นวันธรรมดา เลาก็สิเฮ็ดแค่วันธรรมดาค่ะทุกคน พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยเรื่อยเด้อทุกคน การบ่ได้ไลฟ์สดโดนเนาะ บ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้เฮ็ดคลิปอิหยังเลย คือก็แบบปล่อยทิ้ง บ้านแดงแต่กี้เฮ็ดกับหมู่ก็ม่วนม่วน พ้อหมู่ได้หมู่หลายเนาะ หมู่ในโลกออนไลน์ หมู่ในโลกออนไลน์ก็มีความสุขตอนเฮ็ดก็ได้ ก็ม่วน ตอนนั้น ตอนที่เฮ็ดนั่นคือพี่กานต์น่ะตกงาน ตกงานน่ะ แต่กี้เฮ็ดโรง โรงงานโรงผักเนาะ เฮ็ดโรงผักแล้วทีนี้ อ่า เขาเจอวิกฤตตอนนั้นเนาะ ช่วงโควิดอะเนาะ เขาเจอวิกฤตเขาก็เอาคนออกครึ่งหนึ่ง คนอยู่ครึ่งหนึ่ง แล้วคนที่เข้าใหม่ใหม่เขาก็ให้ออก พี่กานต์ก็ได้ออกเนาะ ตกงานอยู่สองเดือน แต่ว่ารัฐบาลก็จ่ายเราเดะทุกคน เพราะว่าเราเสียเนาะ เราจ่ายภาษีเพิ่นเนาะ เราก็เสีย เราจ่ายประกันตกงานไว้เราก็ได้เงิน อยู่สองเดือนพี่กานต์ก็หางานอีก พี่กานต์ก็ไปเรียนเพิ่มอีก ก็ได้เฮ็ดงานบัดนี้ ก็เฮ็ดจากนั้นมาแหละ ตอนแรกก็เป็น อ่า พนักงานนั่น เขาเอิ้นหยัง พนักงานซัปพลายเออร์ ถ้าบ้านเราเนาะ สิว่าจั่งซั้นเนาะ ก็เฮ็ดอยู่ อ่า ล็อต ห้าเดือน ล็อตต่อมาเก้าเดือน บัดนี้เพิ่นก็บรรจุให้เป็นพนัก ตอนนี้ก็คือได้เป็นพนักงานประจำค่ะทุกคน เป็นพนักงานประจำนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้นะคะ พี่การบ่มีหยังมากดอก พี่การก็พามาชมบรรยากาศฟินแลนด์ว่าตอนนี้เป็นจั่งใดเนาะ ก่อนที่สิกลับบ้าน พี่การสิกลับเมืองไทย เพราะว่า อ่า ได้ขอพักร้อนไว้สามอาทิตย์ แล้วก็ก่อนพักร้อนนี่พี่การมาผ่ามือเนาะ พี่การก็สิกลับไทยจักสี่อาทิตย์เนาะทุกคน ตอนนี้ก็พาทุกคนชมบรรยากาศนี้ก่อนเนาะ ชมบรรยากาศก่อนที่สิกลับเมืองไทย ขอบคุณสามล้านท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามา ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะไปเที่ยวบ้านเนาะ การบ่ได้มาบ่ได้มาเฮ็ดโดนแล้ว คืออยากเฮ็ดขึ้นมาผีเข้าผีออกเนาะ คืออยากเฮ็ดขึ้นมาก็ถ่ายทอดสดโพดโลดเอาโลดเดะ <laughs> ผู้ลางคนก็สิว่าโอ๊ยแม่ใหญ่อันนี้ป่วงคักแท้ บัดดีบัดป่วงทุกคน ขอบคุณสามล้านท่านผู้ชมนะคะ บ้านเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าบ่ได้อยู่บ้านเป็นหลัง ถ้า ถ้าบ้านเป็นหลังนี่สิส่วนมากสิมันสิอยู่อันนี้แน่เนาะ แพงแน่จั่งซี้นะทุกคน เขาเจ้าเสียค่านั่นนู่นนี่เหมือนกับตอนนี้พี่การกับพ่อใหญ่ก็ อันนี้จะเป็นโรงเรียนเด้อค่ะทุกคนนี่เห็นบ่เตรดูเป็นโรงเรียน โรงเรียนพวกแบบว่า อ่า เอาง่ายๆซะ คันว่าเขาเจ้าก็สิเอิ้นว่าพวกต่างประเทศเนาะ แต่บ้านเราก็สิว่าโรงเรียนพวกต่างด้าวเนาะ คนไทย คนตัวดำ คนขอมหัวอิหยังเขาก็สิมาเรียนหม้องนี้ล่ะค่ะทุกคน ก็จะมาเรียนกันเนาะ การ การก็เคยมา แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้เรียนอันนี้เขามีการเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเนาะ ทางนี้มันสิมี อ่า แต่กี้อะ แต่กี้อะมันจะมีรถไอ้ รถเมล์อย่างเดียว ตอนนี้เขาเฮ็ด เริ่มเฮ็ดรถรางหลายแล้วทุกคน มีรถรางแล้วนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา ใครนะน่ะ เอื้อยไม่ได้อีหลี โอ้ย สวัสดีจ้า สบายดีจ้า ไผน้อ น้องส้มเหรอ น้องส้ม พี่การอั่นกำลังเล็งอ่านอยู่บ่ได้ใส่แว่นตา ขอบคุณเด้อ การบ่ได้ไลฟ์สดโดนโดนถิ่ม ถิ่มบ้านแดงไปโดนแรงแบบบ่ได้สนใจ อันนี้มื้อนี้สิเข้ามาในเมืองก็เลยคิดได้ไปเป็น โอ๊ย ให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งก่อนนะว่าอั่น อั่น อั่น บ้านเขาเจ้าเป็นจั่งใดแล้ว ตอนนี้ติด ติดลบสามองศาค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า แม่บ้านไทยในอังกฤษน้องส้ม ขอบคุณหลายๆ อันนี้ไว้เด้อ อันเม้นไว้เม้นไว้ เดี๋ยวพี่การสิไปเที่ยวหาดอก พี่การโพสต์โลดกับพี่การก็ขึ้นไลฟ์สดโลด บ่ได้พูดพร่ำทำเพลงอิหยังเนาะ คลิปก็บ่ได้ลงเดะส้ม อิหยังก็บ่ได้ลง ก็แบบ คิดอยาก คิดอยากถ่ายทอดสดก็ ก็ถ่ายโลดเดะ สีป่วงๆบาดหนึ่ง ฝั่งนั้นมันจะเป็นนั่นน่ะ ฝั่งนั้นมันจะเป็นนั่น ฝั่งทางพู้น มันสิเป็นรถราง ทุกคนมันเป็นรถรางเบิ่ง เบิ่งรถเขาเจ้าแหน่ มันแม่นพอแต่เอาไปถิ้มได้แล้วเดะทุกคน รถ รถแต่ละคัน <laughs> ผู้ใดที่บ่ล้างรถแหน่นี่สิเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณน้องส้มมากๆเลย น้องส้มก็มาให้กำลังใจพี่การเนาะ เจอกันมันเป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เป็นโลกออนไลน์เนาะ เจอเพื่อนในโลกออนไลน์ เจอหลายคนแรงค่ะทุกคน บางคนเพิ่นก็เฮ็ดจนว่าเพิ่นรุ่งเพิ่นหยังไปแล้วล่ะ พี่การก็บ่ได้รุ่งได้หยังดอก รุ่งริ่งอยู่จั่งซี้ล่ะทุกคน คุ้มดีก็เฮ็ด คุ้มร้ายก็หายไป หายไปแบบนานจั่งซี้นะ อันนี้มันเป็นในเมืองเนาะ ในเมืองตัมเปเร่ มันเป็น อ่า เป็นอีกคล้ายๆว่าจังหวัดหนึ่งของประเทศฟินแลนด์ค่ะทุกคน เป็นคล้ายๆว่าอีกจังหวัดหนึ่งของประเทศฟินแลนด์เนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า อันตรงโล่งๆตรง ตรงโล่งๆอันนี้จะเป็นอัน แต่ก่อนสิเป็นอันที่ฝังหลุมศพ เป็นโบสถ์ เดี๋ยวนี้ก็ยังหลุมศพคือเก่า แต่ว่าอัน แต่ว่าอันเป็นของพวกที่เพิ่นมียศถาบรรดาศักดิ์ มีตำหนงตำแหน่ง ตรงนี้ค่ะ สิบ่ สิบ่เอาคนธรรมดามาปะปนเนาะ เป็นศพแบบนั้นเนาะ แต่ว่ามันก็โดนแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เขาบ่มีฝังแล้วทุกคน เขาเป็นแบบให้คนเดินเล่น อันนี้เป็นโบสถ์ค่ะทุกคน เป็นโบสถ์อยู่ในเมือง โบสถ์ใหญ่นี่ล่ะ อันนี้เคยเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ตอนเป็นนักเรียนครูก็พามาเบิ่งในโบสถ์เนาะ เราบ่เคยเห็นเนาะ ก็ข้างในงดงามแรง นี่ค่ะ ข้างในสวยมาก เดี๋ยวเราก็สิไปฮอดโรงบาลแล้วก็สิปิดไลฟ์ดอกทุกคน เกรงใจเพื่อนๆเนาะ จักแม่นอิหยังดอกก็สิว่า แม่ใหญ่อันนี้เลามาขี่รถอิหยังโดนแท้สิว่า อันนี้เป็นโบสถ์ โบสถ์ในเมือง อยู่นี่โบสถ์หลายหลายเดะทุกคน แต่ว่าโบสถ์แต่ละอันละเก่านี่ แต่ละอันนี่เก่าแก่แรงคักเดะทุกคน เก่าแก่แรง ตอนนี้ก็เข้าสู่ในตัวเมืองแล้ว เบิ่งเบิ่งเด้อ สิให้เบิ่งว่าเขามีงาน งานอัน เขาเจ้าตั้งขายของทุกคน เหมือนกับบ้านเราสิว่าเปิดถนนคนเดินนั่นล่ะ นี่เบิ่งนี่ เบิ่งเขาเจ้าขายเนี่ย เขาเจ้าสั่งบ่หนาวแม่นบ่ <laughs> ย่างบ่ไหวดอก การบ่เคยมา มาย่างเดะคันหนาวปานนี้ ถามว่ามักบ่ความหนาวมักอยู่ แต่ว่าหั้นบ่สามารถที่สิย่างได้ <laughs> มัน มัน เขาเจ้าชินเนาะ ถามว่าเราชินบ่ พี่การอยู่นี่มาสิบ อ่า สิบเอ็ดปีกับปีนี้เนาะค่ะ สิบเอ็ดปีกับปีนี้ล่ะ ถามว่ามักบ่ก็มักอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าสิให้แบบมาย่างหนาวหนาวจั่งซี้ ชมของจั่งซี้ก็บ่แม่นเดะ พู้น ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็สิออกมาย่างคุยกัน มาดื่มกาแฟเนาะ อยู่นี่นี่สิพาเบิ่งห้างนี่ ห้างนี้ใหญ่ที่สุด ห้างนี้ก็ว่าบ่ใหญ่ แต่ก่อนใหญ่ที่สุดอยู่ เดี๋ยวนี้มีอีกห้างหนึ่งใหญ่ที่สุดขึ้นมาก่อน ก่อนหน้านั้นว่าใหญ่ที่สุดแล้ว นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ โซโก ตอนนี้มีอันหนึ่งใหญ่กว่าอีกแล้ว อันที่เรากำลังสิไปนี่ล่ะ มันเป็น ศูนย์รวมเลยอยู่ในหั้นเว้าง่ายง่าย อันนี้ก็สิเป็นตรงใจกลางเมืองพอดีเลยเด้อค่ะ ใจกลางเมืองคักคักเด้อนี่ ในนี่ค่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะ อันนี้ก็สิ ตรงนั้นจะจอดรถเมล์เป็น อันรถเมล์หลายหลายสายมารวมกันเนาะ ฝั่งทางนี้ก็เขาสิจัดงานจั่งซี้ซุปีนะคะทุกคน เขาสิจัดงานจั่งซี้ซุปีเป็นงาน งาน อ่า จัดเป็นปีเป็น ทุกสิ้นปี ทุกสิ้นปีเขาจะจัดงานค่ะทุกคน ทุกสิ้นปีเขาจะจัดงาน มีแต่ของแพงๆดอกทุกคน การบ่เคยมาซื้อดอก มีแต่ของแพงๆ นี่รถเมล์ก็จะมาจอดคิวอยู่นี่ มัน อ่า อยู่ มันมีหลายหม้องทุกคนหม้องจอดรถเมล์นี่ หม้อง หม้องนี้หม้องน้อย สาขาย่อยเขาเนาะ หม้องใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ คนก็จะมาขึ้นรถเมล์ เขาจะมีเวลาให้เบิ่งรถ รถเมล์ว่ามันมันของถิ้มสกปรกหลาย เพราะว่าเวลาหิมะละลายน่ะ มันก็สิเป็นน้ำดำเฉอะแฉะเนาะ ก็จะเฮ็ดให้แบบรถเปื้อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลก์ กดแชร์ กดเขียนคอมเมนต์ให้พี่การเด้อ การฮอดในเมืองแล้ว เดี๋ยวก็ใกล้เวลาสิลงรถแล้วเนาะ บรรยากาศในเมือง ในอีกหนึ่งจังหวัดของประเทศฟินแลนด์เนาะค่ะ เมืองตัมเปเร่ แต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดงานอยู่ในเมืองนี่แหละค่ะทุกคน ตอนนี้เฮ็ดงานอยู่ออกนอกๆเมืองไปหน่อยหนึ่ง ที่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองก็นั่งรถเข้ามาจั่งซี้ล่ะทุกมื้อ บรรยากาศ อันนี้เป็นโรงแรม โรงแรมอิลิเวต โรงแรมสูงใหญ่ เคยมาครั้งหนึ่งเคยมาล้างจาน โอ๊ย หลอตาย บ่เอาเลยมาเทื่อเดียวจบ จบข่าวเขาปล่อยให้เราเฮ็ดคนเดียวเนาะ เมื่อยเกือบตาย บ่ไหวก็เลยเซา เฮ็ดหม้องใหม่ เลือกหม้องใดที่เรามัก ก็ พาชมบรรยากาศที่ประเทศฟินแลนด์นะทุกคน อากาศลบสามองศาตอนนี้ หิมะยังโปรยมาอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้ามันมีลมขึ้นมานี่เราก็จะหนาวหนาวเด้ทุกคน หนาวแรง คนก็เข็นลูกเข็นเต้าออกมานี่ก็ลูก ปานว่าลูกบ่หนาวเดะ ลูกเขาเจ้าก็สิแบบให้ลูกชินกับสภาพอากาศเนาะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ นี่ก็อีกเป็นอีกห้างหนึ่งนะคะ ก็จะถึงเวลาลงรถแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ เอาข้อยก็สิลงแนวใดบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ ข้อยสิลงแนวใดบัดนี้ เดี๋ยวเด้อทุกคน ข้อยจะปิดไลฟ์แนวใดบัดนี้ โอ๊ย ผู้ใดมาบอกข้อยแหน่เด้อบัดนี้ เขาปิดไลฟ์แนวใดบาด เขาปิดไลฟ์แนวใดล่ะส้ม เออ กดหม้องนี้บ่